โอเคครับผมก็กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆหนูๆทุกผู้ทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับช่อง Net NS TV อีกเช่นเคยนะครับผมคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสุ่มกาชา Pick Up นะครับผมที่เพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะครับผมมาดูกันว่าในคลิปนี้ผมจะได้มังกี้ดีลูฟี่หัวฟูหรือเปล่านะครับผมว่าจะหมดไปกี่เพชรนะตู้นี้ก็จะใช้ทั้งหมด600เพชรนะครับผมทั้งหมด3รอบนะฮะ ครั้งละ50เพชรนะครับผมคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแรกนะครับผมในรอบหลายปีที่กลับมาสุ่มนะฮะไม่รู้ว่าจะได้ตัวละครอะไรบ้างนะครับผมแล้วก็จะได้เศษอยู่ประมาณเท่าไหร่เนี่ย เสียงครั้งหนึ่งมี3รอบก็จะได้3ได้เท่าไหร่วะ150เศษนะน่าจะได้150เศษนะครับผมมาดูกันว่าสุ่มครั้งแรกจนถึงครั้งสุดท้ายผมจะได้ตัวละครอะไรกันบ้างนะครับผมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราจะไปเริ่มใน50เพชรแรกกันเลยนะครับผมสุ่มบ้าคลั่ง EP 1นะครับผมฝากเนื้อฝากตัวกันด้วยนะครับผมมาครับผมมา3คนกล่องน้ำตาลนะครับผมธงแดงครับผมฟองโอ้ยฟองเยอะนะฟองเยอะ32 GR ครับผมฟูทองครับผมหวังว่าลูฟี่หัวฟูจะออกมานะครับผมบอกเลยว่าผมจะทำการตามล่าลูฟี่หัวฟูเรียบร้อยออกแน่นอนเรียบร้อยครับผมไม่ใช่ครับผมแต่เป็นโรบินหูมีโรบินครับผมอุ้ยน่าสุ่มอยู่นะน่าสุ่มอยู่นะนิโคโรบินบุคลมโอนิงะชิมะนะครับผมใส่หมัดสีฟ้าอุดได้การอยู่เอาเรื่องอยู่นะครับผมเอาเรื่องอยู่ตู้นี้นะครับผมสำหรับใครที่ไม่มีนะคือเอามาสุ่มตู้นี้คุ้มอยู่นะคุ้มอยู่ได้โรบินนะครั้งแรกก็ได้โรบินแล้วทุกคนครั้งที่2จะขนาดไหนครั้งที่2จะขนาดไหนเฮ้ยมีตัวเดียวเหรอโอ้มีตัวเดียวทุกคนโอ้เฮ้ยไม่ได้การันตีด้วยนะ <laughs> ไม่ได้การันตียังได้ โรบินหมัดฟ้าดูดิดวงผมโคตรตึงอ่ะเดี๋ยวไปดูครั้งที่2กันครับผมครั้งแรกได้โรบินมาดูการันตีว่าจะได้ตัวอะไรนะครับผมมา3ตัวกล่องน้ำตาล ฟอง32ธงทองนะครับผม แต่โอ้เสียดายฟูดำนะฮะฟูดำกล่องน้ำตาลนะครับผมไม่รู้ว่าจะได้ตัวอะไรอาจจะได้ไอ้แฟรงกี้ก็ได้นะครับผม มันรู้เปล่าได้แฟรงกี้หรือเปล่าเรียบร้อยครับผมไซโร่นะฮะเป็นตัวอะไรเอ่ยอย่าบอกนะโอ้ โอ้ไอ้บ้าการันตีได้อุซบโลแดงไม่การันตีได้โรบินโอ้โหจบแล้วจบแล้วดวงมันรู้สึกแบบขัดแย้งกันเหลือเกินเฮ้ยได้2ตัวเฮ้ย2ตัวครับผมสายวิ่งด้วยสายวิ่งเฮ้ยเป็นนามิครับผมโอ้โหนามิชุดว่ายน้ำนะฮะโอ้โหจบแล้วได้2ตัวแล้วก็ โอเคอยู่ <laughs> ก็โอเคอยู่นะครับผมไปเดี๋ยวเราไปดูกันต่อครับผมครั้งที่3นะฮะ เพชรเราเหลือเฟือครับผมมา3คนนะครับผมกล่องน้ำตาลอีกเช่นเคยนะครับผมรอบนี้ธงดำฟูทองเอ้ยฟูไม่มีฟูดิไม่มีฟอง12 14 GR ขออนุญาตกดข้ามนะครับผมไม่น่าจะได้อะไรนะฮะโอเคไม่ได้อะไรนะผมได้ตัวอะไรไม่รู้เวล100พอดีนะครับผมโอเคมาการันตีระดับตัวตำนานนะฮะว่าจะได้อะไรเอ่ยขอลูฟี่หัวฟูนะโมตัสสะภะคะวะโตโอ้โหลูฟี่หัวฟู เฮ้ยมาคนเดียว32 GR ธงทองฟูทอง ฮะฟองเยอะด้วยนะครับผมขอเหอะลูฟี่หัวฟู ขอลูฟี่หัวฟูขอลูฟี่หัวฟูลูฟี่หัวฟูลูฟี่หัวฟูต้องมาได้แหละ ลูฟี่หัวฟูต้องมาจงมา เรียบร้อยครับผมสายวิ่งลูฟี่หัวฟูมันสายอะไรวะสายหมัดเออสายหมัดอย่าบอกนะ
行くわよ、カルー。
โอ้ตำนานนะฮะโอ้ได้อะไรกันครับเนี่ย ครั้งแรกดีสุดแล้วนิโคโรบินนะครับผมโอ้กลับมาอยู่ครั้งแรกอีกเช่นเคยนะครับผมถามว่าคุ้มไหมก็ยังไม่ได้ตัวหน้าตู้นะตอนยังไม่ได้ตัวหน้าตู้เลยนะครับผมแต่ได้นิโคโรบินมาก็โอเคอยู่หุย กินเบมาครับผมเฮ้ย27 GR ทองทองฟูทองครับผมอย่าบอกนะครั้งแรก เฮ้ยอย่าบอกนะ ว่าโอ้โหได้แฟรงกี้ครับผมตัวหน้าตู้นะฮะไม่การันตี step แรกนะครับผมได้ทั้งนิโคโรบินได้ทั้งแฟรงกี้นะครับผมโอ้คุ้มจัดคุ้มจัดว้า
プライド捨てりゃ救える命。
วได้ ซันจิล่องหนอีกหนึ่งตัวครับผมได้2ตัวเลยนะ เฮ้ยเกินไปครับผมตำนานไม่ออกออกอะไรก็ไม่รู้มาออก step แรกก็ถือว่าโอเคอยู่นะโอ้ได้2ตัวครับผมทุกคนโห6ดาวหรือเปล่าไม่ใช่ครับผม5ดาวนะฮะได้มา5ดาวนะครับผมโอ้คุ้มอยู่คุ้มอยู่ เดี๋ยวผมขอกลับไปดูหน้ากาชาหน่อย โอ้มันการันตีตัวละคร4ดาวอ่ะคือ step ที่2กับ step ที่4แต่ผมได้ step ที่1คือคุ้มจัดคือไม่การันตีอ่ะดูดิคุ้มจัดนะฮะดวงแบบโคตรโคตรดีมาดูการันตีนะครั้งที่2ว่าผมจะได้ตัวละครตัวอะไรครับผมว่าเล่นได้โอ้ กล่องแดงทุกคนโอ้โหเสียดายธงดำนะครับผม32 GR ฟูทอง มันขัดแย้งกันเหลือเกินนะฮะหวังว่าจะเป็นลูฟี่หัวฟูนะ ลูฟี่หัวฟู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 หัวฟูหัวฟูลูฟี่นักมวย มาไหม มาไหมครับผมสายมัดขอให้ได้ขอให้โดนลูฟี่หัวฟูโอ้โห
奴をぶった切る。
ได้โลโลโนอาโซโรครับผม
これでいこう。
ใส่สูตรอย่างจ้าบเลยนะนายนะฮะโอ้กัปตันไม่ออกมาสักทีนะครับผมหรือว่ามันเอามาแค่หลอกวะไอ้ลูฟี่หัวฟู เอ๋ผมอยากได้ลูฟี่หัวฟูอ่ะโอเคโอเคได้ไอ้ตัวนี้ก็โอเคแหละ <laughs> โอเคแหละครับผม step ที่3ไปกันต่อครับผม ไม่รู้ว่าจะใช้อะไรโอ้ย3คนอีกแล้วครับคน3คนอุ้ยกล่องแดง ขอทอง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  โอ้ทองดำอีกแล้วทองดำอีกแล้วครับผม27 GR ฟูแดงฟูทองครับผมมาลุ้นกันต่อครับผมลุ้น กัน ต่อไปลูฟี่หัวฟูต้องมาแล้วแหละ ต้องมาแล้วแหละมั้งแฟรงกี้ยังมาแล้วเฮ้ยโอ้โหอูโซบอีกแล้วเหรอน่าจะหมดแล้วขอกดข้ามเลยโอ้โหมาตัวเดียว มาผม การันตีตัวละครระดับตำนานนะฮะเมื่อกี้นี้ได้ตัวอะไรไม่รู้ขี่เป็ดนะฮะ <laughs> มาดูครั้งที่สองรอบที่สองโอ้3คนกล่องแดงฟูทอง32 GR 32 GR ฟูทองไหม ฟูดำโอ้ยไอ้บ้า <laughs> โอ้การันตีเราจะได้เฮ้ยสายโล่
手も足も出せねえぞ。
แต่ขอเป็นตัวที่เล่นได้ได้ไหมโอ้โหโรบิน
私にあなたたちの知らない闇が。
โลแดงทุกคนมันจะมีอีกตัวไหมอ่ะจะมีอีกตัวไหมอ่ะ จะมีอีกตัวไหมเอ่ยจะมีอีกตัวไหมเอ่ยมีอีกตัวไหมมีอีกตัวไหมหรือว่าผมรีบกดเกินไปเปล่ารีบกดเกินไปไหมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้แฟรงกี้ครับผมโอ้โหได้แฟรงกี้ขับรถนะฮะตู้แฟรงกี้หรือเปล่าโอ้โห สุดจัดก็โอเคอยู่มาครับผมรอบสุดท้ายนะครับผมเราสุ่มไปทั้งหมด มา400เพชรแล้วนะฮะเราเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วหวังว่า ครั้งที่หนึ่งเราจะดวงดีเหมือนเดิมนะเราดวงดีมา2ครั้งแล้วนะครับผมสลับกันอู้ โห สุ่มครั้งแรกดีโคตรดีดีจัดยกเว้นธงนะฮะโอ้ดูดิธงบางทีธงดำฟูทองบางทีธงทองฟูดำโอ้โหกลับกันชิบหายเลยโอ้โหโคตรกลับอะกลับจัดประหลัดบอกแล้วสุ่มต่อไปครับผม เราหวังว่าเราจะได้ลูฟี่หัวฟูนะหวังว่านะ หวังว่าโอ้โห อุซบอีกแล้วทุกคนอุซบมาทำบ้าอะไร <laughs> ผมอยากได้หัวฟี่ลูฟี่หัวฟูอ่ะโอ้ไม่ได้ เวล100ปะเนี่ยฮะ ไออุซบ5ดาวปะเนี่ยนั่นใหญ่ว่าแล้วโอ้โหคลิปนี้น่าจะอุซบเวล100นะครับผมสุ่มอุซบเวล100กันครับผมไปกันต่อครับผมตอนนี้เพชรเหลืออยู่ที่ 3,500 เพชรนะฮะ ไปครับผมยาวๆเอาจนครบเลยนะฮะไม่รู้ว่าครบนี้ผมจะได้ลูฟี่หัวฟูหรือเปล่านะฮะโอ้ยโอ้32ทองทอง หมดเฟลจัดนะฮะนี่ผมรีบกดเกินเปล่าโอเคผมจะค่อยๆไปนะฮะค่อยๆไปผมมันไม่ได้อ่ะมันไม่ได้ลูฟี่หัวฟูอ่ะผมรู้สึกท้อแท้นะฮะผม ถึงจะได้โรบินมาก็ตามนะฮะแต่ก็โอเคได้อย่างน้อยได้โรบินนะครับผมโอเคสายมัดมาโอ เคตัวนี้เป็นตัว
刀ねえと侍じゃ。
sup ได้นะครับผมลูฟี่ทาโร่ลูฟี่มาโนะ5ดาวนี่5ดาวตึงตึงจัดตึงจัดนะฮะ มาครับผมรอบที่3ของเราไม่การันตีนะครับผมโอ้โหขออนุญาตกดข้ามนะครับผมเฮ้ยได้ตัวหนึ่งสายโล่เฮ้ยสายวิ่ง
足も出せねえぞ。
ว่า
来いよ。
เครื่องใคร จังหวะ เดี๋ยวแป๊บนึง เพิ่งมาเหรอ ใช่ไหม โอ้โห ได้ครับมาผมรอบสุดท้าย การันตีตัวละครระดับตำนานไม่รู้ว่าจะได้ตัวอะไรนะครับผม ไปกันต่อครับผมตัวละครสุดท้ายโอ้โหมาคนเดียวครับผมกล่องน้ำตาล นะฮะ แต่ขอแป๊บหนึ่งนะครับทุกคนเดี๋ยวผมก็ให้กดข้ามอีกที ผม32 GR ฟูทองนะครับผมต่อไปกันต่อครับผมเมื่อกี้นี้ต้องขออภัยด้วยนะครับพอดีเช็คประกันอยู่นะฮะ อยู่ในที่ทำงานนะครับผมส่วนในที่ทำงาน อาจจะมีอะไรรบกวนเล็กน้อยต้องขออภัยด้วยนะครับผมไปกันต่อฮะไปกันต่อครับผมตัวละครระดับตำนาน step สุดท้ายจะการันตีตัวอะไรให้ผมขอเป็นตัวโหดๆตึงๆหน่อยแล้วกันไปมาครับผมขอลูฟี่หัวฟู ลูฟี่หัวฟูโอ้ย เอ้ยได้ซันจิครับผมโอเค โอเคผมโอเค <laughs> ผมโอเคได้ลูฟี่3สีอะครับทุกคนโอ้โห ซันจิหน้าตู้ไม่ออกออกตัวซันจิตัวนี้นะครับผมออกสีม่วงนะครับผมก็จะประมาณนี้นะฮะสำหรับการสุ่ม ตู้อะไรก็ไม่รู้นะครับผมได้ซันจิอะไรนะ ซันจิชุดม่วงมา1นะครับผมแล้วก็ได้ ลูฟี่ไม่ใช่ลูฟี่ดิ นิโคโลบินวาโนะ1ตัวที่คุ้มนะได้นิโคโลบินใส่หมัดสีฟ้า1ซันจิ3สี1แฟรงกี้ขี่รถ1นะฮะผมก็ได้มา3ตัว4ตัวก็โอเคอยู่นะโอเคอยู่ไม่ออกหน้าตู้เลยออกหน้าตู้อยู่แค่ออกบ่อยสุดก็หน้าตู้ก็น่าจะเป็นอุซบ <laughs> อุซบโลแดงนะครับผมแล้วก็ได้แฟรงกี้ด้วยนะฮะ ก็จะประมาณนี้นะครับผม เราได้ตัวละครมาถึงกี่ตัวก็ไม่รู้นะครับผมที่ใหม่ๆนะเดี๋ยวมาดูตรงนี้เลยดีกว่าว่าผมได้ตัวละครอะไรบ้างนะครับผมเดี๋ยวปรับเป็นระดับตัวละครที่ได้รับนะฮะแล้วก็กดลูกดาวออกนะครับผมโอเคเราได้ซันจิมา1ตัวนะครับผมไอตัวนี้ขี้กากนะครับผมโซโลตัวนี้ขี้กากโรบินตัวนี้ก็ขี้กากนะครับผมแล้วก็ได้แฟรงกี้ขับรถมอเตอร์ไซค์1ตัว โรบิน ไม่ใช่โรบินดิโรบินหมัดฟ้า1ตัวแฟรงกี้ขับมอเตอร์ไซค์1ตัวแฟรงกี้หมัดฟ้า1ตัวแล้วก็โซโรหมัดแดง1ตัวนะครับผมเศษที่เราจะได้รับนะครับผมหลังจากสุ่ม600เพชรก็จะได้ประมาณอยู่ที่50 50 50 150เศษนะครับผมก็จะประมาณนี้นะสำหรับการบ้าคลั่งการสุ่ม EP แรกนะครับผมถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผมถามว่าคุ้มไหมก็ คุ้มนะผมได้มาก็คุ้มอยู่ก็โอเคอยู่นะครับผมก็อาจจะไม่เท่าตู้นี้ที่ผมบอกนี่ไม่เท่าตู้นี้นะครับผมเนี่ยเดี๋ยวเข้ามาตรงนี้นี่ไม่เท่ากาชาที่ระลึกนะครับผม 9 วันหรืออีก 9 วันนะครับผมใครมีก็รีบสุ่มเลยนะครับผมได้มาเป็นตัว sup ได้อะไรเยอะนะ คุ้มนะตู้เนี้ยคุ้มกว่าตู้เมื่อกี้ที่ผมได้ ไม่ได้ลูฟี่หัวฟูโคตรเสียดายนะครับผมโอ้โหเสียใจจัดเดี๋ยวเราจะไปดูว่าช่อง JNID จะได้ลูฟี่หัวฟูหรือเปล่านะครับผมมาก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับการสุ่มบ้าคลั่งสำหรับ Nest NS TV ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้ด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย